ภายในซอยชื่นศิลป์ชุมชนซอยสามสิบเก้าลำลูกกาคลองสองปทุมธานีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรเปิดคลินิกพึ่งได้ให้คำปรึกษากฎหมายสำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครับ
ส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ ไม่มีความรู้ความใจทางด้านกฎหมายเพียงพอนะครับ ก็ถูกสังคมถูกอิทธิพลเอารัดเอาเปรียบไม่รู้จะไปพึ่งพาใคร จะไปฟ้องศาลก็เสียเงินเสียทองอะไรต่างๆนองนั้นนะครับก็เลยเปิด คลินิกด้านกฎหมาย
เพื่อประชาชนทุกปัญหายินดีให้คำปรึกษาครับ เชื้อราในต้นทุเรียนคอยกวนใจเกษตรกรจังหวัดชุมพรอยู่เรื่อยรองศาสตราจารย์สุวรีจันทร์กระจ่างท้าพิสูจน์สารอินทรีย์ที่มีส่วนช่วยป้องกันและยับยั้งเชื้อราในพืชมาพบกับนายชุติมันนีราเกียรติจิระอาจารย์โชคเกษตรอินทรีย์เต็มร้อยพาจู่โจมเกษตรกรชาวสวนทุเรียนพี่เนนและพี่จอยที่ตำบลเขาทะลุ
กับสวนข้างๆครับสังเกตได้เลย
เป็นเต็มไปหมดเลย
ส่องดูได้ถ่ายไปเลยนะครับท่านส่วนเขาต้นลาสีชมพูเลยเลยครับดูนะสวนข้างๆนะครับ
ต้นเป็นสีชมพูหมดเลย สวนฝั่งนู้นก็เป็น เนี่ยฝั่งนี้ก็เป็นเป็น
รอบๆเป็นหมดนะดูครับรอบๆเป็นหมดนะครับคือเราใช้ตัวนี้
รอบๆเป็นหมดเลย แต่จอยก็ก็จอยก็ไม่รู้นะ แต่พอจอยใช้ตัวนี้ทุเรียนจอยไม่เป็นอ่ะ
มันมันมันดีครับ
พี่แจ๊สสวนทุเรียนในตำบลถ้ำสิงห์
ก็เจ็ดวันฉีดครั้งระยะแรกนี่ห้า
ห้าวัน
ต่อไปก็ทิ้งลงมาเจ็ดทาร่าเนี่ยครับแก่พวกเชื้อราพวกนี้เดียได้ดีมากครับ แล้วก็ไม่เป็นพิษต่อร่างกายด้วยครับ
พี่นิยมสวนติดกันก็ใช้พร้อมๆกัน
อ๋อตอนนี้เมื่อก่อนพม่าก็ถางหมดเลยท่อน้ำเลี้ยงหมดเลยเนาะแต่เนี่ยผมเอาใช้เลื่อยเล็กๆขูดแล้วก็มาเจียเจียเจียแล้วก็ใช้
ทาร่าฉีด
ทาร่าฉีด
มันแห้งแล้วครับ
ฉีดเลย
ปกติพวกนี้จะแห้งยากมาก
ใช่
ช่วงถามแรงตอบแรงพี่นาฏที่อำเภอหลังสวนเกษตรกรรุ่นใหม่ค้นหาข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก ถามทำไมจึงกล้าใช้ผลงานสารทาร่า
เห็นเลยไหมครั้งแรก
ก็บล็อกแผลไว้นะเหมือนเหมือนแผลมันวงไว้อย่างเนี้ยเหมือนฉีดพอเช้ามาดูมันจะเป็นฝ้าสีขาวขึ้นมา
ครับ อือฮึ อ๋อ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เห็นเบื้องต้น
ครับ ใช่ครับ
นั่นคือการขับขับเชื้อออก
ใช่
นะครับ
และในแผลที่ผมผ่าอย่างเนี้ย
ครับ
พอใช้ครั้งที่สองผมมาผ่าดูมันก็ไม่ลามเนี่ยขึ้นบนอย่างนี้ก็ไม่ลามแล้ว
คือคือถ้าตามประสบการณ์น้องหน้าแทงแทงเสียละ แทงตายละ
ครับ โผล่ไหมครับโค่น
ปลูกใหม่
ถ้าเป็นรอบอย่างนี้
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ
ครับ
ชาวสวนทุเรียนกำลังหลงรักทาร่าสารอินทรีย์ที่ใช้ช่วยป้องกันและยับยั้งเชื้อราและหญิงสูงวัยที่ชื่อสุวรีจันกระจ่างครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน